สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง อันตรายจากการโมโหง่าย ทุกท่านครับมีบทความที่น่าสนใจขออนุญาตนำมาแบ่งปันดังต่อไปนี้นะครับผู้เขียนได้บอกว่า โกรธแค่2 นาที แต่ร่างกายต้องใช้เวลา6 ชั่วโมงในการกำจัดสารพิษ ทุกท่านครับ ทางการแพทย์ได้พิสูจน์แล้วว่าหากเราเครียดหรือโกรธ เพียงแค่2 นาที ร่างกายของเราจะผลิตสารพิษมากมายขึ้นมาแล้วก็ต้องใช้เวลาถึง6 ชั่วโมง ร่างกายจึงจะกำจัดสารพิษเหล่านั้นออกไปจากร่างกายของเราได้หมด นั่นหมายความว่า ถ้าเราเครียด หรือโกรธเพียงแค่8 นาที เราจะต้องเสียเวลาไปถึง24 ชั่วโมงหรือ1 วันเชียวนะครับ ร่างกายของเราจึงจะกำจัดสารพิษที่เกิดขึ้นมาจากความเครียดและความโกรธนั้นออกไปได้หมด จึงไม่แปลกเลยนะครับที่คนในยุคนี้จะเป็นมะเร็งกันมากขึ้น แล้วตัวเราล่ะครับ ยังอยากจะเก็บความเครียดเอาไว้ หรือผูกโกรธใครนานๆข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีอีกหรือไม่ครับ เพราะนอกจากมันจะเสี่ยงต่อการเป็น มะเร็งแล้วนะครับยังทำให้โรคต่างๆที่เราเป็นอยู่นั้นหายยากยิ่งขึ้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับเราควรจะมีการหมั่นเคลียร์ใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ อย่าให้มีอารมณ์ขุ่นมัวกับใครๆหรือสิ่งใดๆ คือต้องฝึกจนกลายเป็นนิสัยนะครับนั่นก็คือมีอารมณ์ดีอย่างเดียว เราสามารถรักษาอารมณ์ให้สบายตลอดทั้งวันครับ เราควรที่จะรักษาจิตใจให้ผ่องใส โลกของเรานั้นแสนสดใสนะครับ หากจิตใจของเรานั้นคิดแต่เรื่องสร้างสรรค์ แต่ก็แน่นอนล่ะครับในระหว่างวันในแต่ละวันนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ปรารถนาปรากฏขึ้น ประเด็นสำคัญสาระสำคัญคือเราจะนำสิ่งนั้นมาปรุงแต่งต่อหรือไม่ หากไม่ครับสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นอากาศธาตุเพราะดังที่เราทราบกฎไตรลักษณ์นั้นทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป หากเรามีหลักการคิดนั่นก็คือก็ดีเนาะก็ดีนะหรือถ้อยคำที่เป็นชุดนั่นก็คืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดหากเป็นได้ดังนี้ครับจิตของเราก็จะมีแต่ความสุขฉะนั้นอันตรายจากการโมโหง่ายมีจริงครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ